พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2566 วันนี้เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในการตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณรเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2566 เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลรายงานจำนวนเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนทุกเล่มที่ทรงพระราชอุทิศ เสร็จแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคและ6ประโยคประจำปี 2566 จำนวน 354 รูป พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กประจำปี 2566 ในหัวข้อคบคนให้ดูหน้าจำนวน 3 รางวัลได้แก่เรือเอกหญิงสุธิยาภูลเอียดนายธีรวีแพรบัวและรองศาสตราจารย์โกวิทพิมพวงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัล เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 19 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายทิเนศคุณวันเทนะนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลกวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 18 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 1-2 มิถุนายน 2566 องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญเมื่อเดือนธันวาคม 2542 ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเมตตาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งต่อมาเรียกว่าวันวิสาขบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้มวลมนุษย์มีเมตตาธรรมและขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคมอันเป็นจุดมุ่งหมายในการดำเนินการขององค์การสหประชาชาติ ทั้งนี้ประเทศไทยและคณะสงฆ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของวันวิสาขบูชาที่เป็นวันสำคัญสากลของโลกเนื่องจากประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธอีกทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาและทรงกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาเป็นพระราชพิธีสำคัญที่ทรงถือปฏิบัติเป็นประจำทุกปีตลอดมา